นี่ควานตาลนะครับ ได้เอาอาหารนะครับ มาให้สองเชือกได้กินนะครับผม นี่นะครับ เป็นหัวอาหารนะครับ
ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมควาญรักเช่นเคยนะครับผมช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับจะพามาดูสาวใหญ่นะครับผมบ้านทลาดนะครับผม พังโบวี่กับพังพี่ดาวนะครับ วันนี้ควานตาลนะครับ ได้เอาอาหารนะครับ มาให้สองเชือกได้กินนะครับผม นี่นะครับ เป็นหัวอาหารนะครับนี่ครับกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาคุยกับควานตาลกันนะครับผมว่า
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมควานตาลได้รับภารกิจนะครับผมเลี้ยงพังโบวี่นะครับ เพราะว่าควานอ้วนนะครับไปแห่งานนะครับผม ไปรอแห่งานนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่โบวี่นะครับผม สาวสวยของเรานี่กินอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ก็ควานโจ้นะครับไม่อยู่นะครับ วันนี้ให้ควานเอ็มนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ควานเอ็มนะครับ มาขึ้นพังพี่ดาวนะครับ ลงน้ำกินน้ำนะครับผมเริ่มส่งเสียงนะครับควานตาลครับวันนี้กลับบ้านไหมครับผม
ครับครับครับ
นี่นะครับควานตาลนี่ไปกลับไปกลับนะครับ จากอำเภอสตึกนะครับผม มาถึงอำเภอชุมพลบุรีบ้านทลาดนะครับกำลังอาบน้ำขึ้นมาเสร็จนะครับผมนี่รูปหล่อนะครับควานต้น ก็มาแล้วครับ มาตอนหมดนะครับชัยมงคลสาวโบนะครับก็ยืนนิ่งนะครับ สาวใหญ่ของเรานะครับบรรทราชก็ จะควรค้างนะครับ เพราะว่า รักกันนะครับติดกันนะครับผม กับ แม่โบนะครับ
อย่าสวยเร็ว เลี้ยง เลี้ยงดิ
นี่นะครับเราก็ต้อง ปล่อยนะครับผมให้ช้างนะครับผม ได้ทักทายกันนะครับผม เพราะว่าช้างนะครับเป็นสัตว์สังคมนะครับผม ยืนหมุนไปหมุนมานะครับผม ตอนนี้นะครับทีมงานช้างของเราก็ยัง ไม่มีกิจกรรม อะไรนะครับผมเดี๋ยว อีกสักสองสามวันนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ มารวมตัวนะครับผมทำกิจกรรมให้ เอฟ ซี นะครับ ได้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของควานนะครับแล้วก็กิจกรรมของช้างนะครับผม พังพี่ดาวนี่ก็จะตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่กว่า พังโบวี่นะครับผม พังพี่ดาวนี่ประมาณสี่ตันกว่านะครับพังโบวี่นี่ก็จะอยู่ประมาณสามตันกว่านะครับผม ก็ช้างแต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันนะครับ พังพี่ดาวนี่เป็นช้างที่โครงสร้างใหญ่นะครับเนื้อหนังหนานะครับผมแล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ แต่สาวโบวี่ของเราก็ โครงสร้างเล็กสักหน่อยนะครับผม แต่ไม่ค่อยสูงนะครับพังโบวี่แต่สมบูรณ์มากนะครับเรื่องสมบูรณ์การกินอาหารการเป็นอยู่นะครับถือว่าสุดยอดนะครับของควานช้างที่เลี้ยงนะครับสังเกตได้ที่ ความสมบูรณ์และความอ้วนนะครับตุ้ยนุ้ยของช้างทีมงานบ้านทลาดนะครับช้างวัฒนธรรมนะครับผม ต้องปล่อยให้อยู่ด้วยกันนะครับให้ได้ทักทายกันนะครับ เราก็ต้องมีเวลาให้เขานะครับผมมีเวลา ให้เขาเป็นส่วนตัวบ้างนะครับ ปล่อยให้เขาเดินบ้างนะครับผม ให้รีแลกซ์นะครับ เดี๋ยวควานก็จะพา สาวโบนะครับผมกับพังพี่ดาวเดินออกกำลังกายสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ยืดเส้นยืดสายนะครับผม ครับเดินไปนะครับ สาวโบของเรานี่ไม่ต้องมีควานก็ไปนะครับผม ไปกับพังพี่ดาวเลยนะครับ ช้างนะครับถ้าได้ลงน้ำอาบน้ำบ่อยๆแล้วเล่นโคลนนะครับสปาโคลนนะครับก็เนื้อหนังจะดีมากนะครับ หยุดนะครับดมกลิ่นนะครับผม ตรงนี้นะครับแต่ก่อนจะเป็นพังทองดีนะครับที่ผูกไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ย้ายออกไปนะครับผม ช้างจะใช้ประสาทสัมผัสเกี่ยวกับมือนะครับผม เพื่อดมกลิ่นนะครับ ออกกำลังกายเสร็จนะครับผมก็ทักทายกันนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม ควานเอ็มก็ได้นำ พังพี่ดาวนะครับ มาเข้าหลักนะครับกินหญ้ากินอาหารนะครับผม วันนี้นะครับผม ก็ได้หญ้าเนเปียนะครับให้กับพังพี่ดาวนะครับผมนี่ครับ หญ้าเนเปียนี้ก็เป็น หญ้าที่ ควานโจ้ปลูกไว้เองนะครับผมที่สวนนะครับ เวลานี้เราก็ได้ไปตัดมาให้ช้างเราได้กินนะครับผมเป็นการเตรียมความพร้อมของ ควานช้างนะครับ เราควานช้างนะครับเราก็ต้องหาที่ปลูกหญ้าปลูกอาหารไว้ให้กับสำหรับช้างของเราด้วยนะครับผม กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม สังเกตการกินของพังพี่ดาวนะครับ เป็นช้างที่กินอาหาร เยอะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเลือกอาหารนะครับ กินไปเรื่อยๆนะครับผม เวลาเย็นๆนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับที่ลำไอ้ที่ริมฝั่งมูลนะครับผม เดี๋ยวเราจะตามไปดู อีกเชือกนะครับผม สาวโบนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ผูกอยู่ใกล้กันนะครับเราก็ต้องแยกกันไปผูกนะครับผม ก่อนที่จะไปหาพังโบวี่นะครับ พอดีมาเจอสาวสวยนะครับพังดอกเหมยแล้วก็พังน้ำหวานของเรานะครับผมกำลังจะเอาไปลงน้ำนะครับกินน้ำนะครับ นี่ครับ ผ่านไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปหา โบวี่เลยครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับผมสาวโบวี่ของเรานะครับ ควานตาลก็ได้ผูกเรียบร้อยนะครับให้อาหารเป็นสับปะรดนะครับแล้วก็เป็นไม้นะครับผม เพื่อให้โบวี่นะครับได้กินนะครับ เดี๋ยวตอนประมาณสองทุ่มนะครับผม ก็จะได้มาให้อาหารอีกรอบนะครับผม ครับก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ช่องสีดอขุนเงินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ